ทุกๆคนคะ tulip ไปเจอคลิปไม้ดูดฝุ่นนี้มาค่ะ คือดูดฝุ่นสะอาดเร็วมากๆ แถมไม้ของเขาก็ยืดได้ยาวมากด้วยค่ะ ดูจากคลิปแล้วเหมือนจะใช้งานง่ายสะดวกสุดๆเลย แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าของจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยว tulip จะสอยจาก Shopee มารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะได้รับสินค้าแล้วเดี๋ยวจะรีบเปิดให้ดูนะคะสิ่งนี้คือ
ได้ ค่ะ
Magic Clean Wiper Handy Duster ค่ะเป็นไม้ดูดฝุ่นที่หัวงอปรับได้สี่ระดับ
ค่ะ
หัวไม้เป็นใยไฟเบอร์ขนปุยยังเป็นไม้ดูดฝุ่นที่สามารถยืดได้ถึง
และ
หนึ่งร้อยเซนติเมตร ดูดจับฝุ่นได้ สามร้อยหกสิบ องศา เขาเคลมมาว่าเป็นไม้ดูดฝุ่นไม่ฟุ้งกระจายสะอาดเร็วใช้ง่าย
เขา
ทำความสะอาดซอกซอนได้ทั่วถึงทั้งที่แคบหรือช่องเล็กๆด้ามจับสามารถยืดได้ถึง
เล็ก
หนึ่งร้อยเซนติเมตรแถมน้ำหนักเบาด้วยนะคะดูดฝุ่นได้ดีไม่มีฟุ้งกระจายสามารถใช้งานได้หลายครั้งดูดฝุ่นไปลึกจนถึงไรฝุ่นและขนสัตว์ค่ะ
ดูด สับ
เมื่อกี้
ค่ะ
tulip ไปปัดฝุ่นที่หลังตู้มาค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะมีฝุ่นเยอะขนาดนี้ tulip เอาไม้ดูดฝุ่นไปแตะกับฝุ่นน้องก็ดูดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ
และ
เหลือเชื่อจริงๆ ถ้ามันสกปรกมากเราก็เปลี่ยนหัวแล้วก็สามารถใช้ใหม่ได้อีกรอบนะคะเพื่อนๆ ใช้ปัดฝุ่นในรถก็สะดวกสบายนะคะ ไม้ดูดฝุ่น
ไม้
Magic Clean Wiper Handy Duster ใช้ดีมากๆค่ะ หากเพื่อนๆสนใจรอเลย สามจุดสาม นี้ใน Shopee และลาซาด้าตัวแบงค์แดงสามใบนิดๆจากแบงค์แดงสี่ใบก็ลดเหลือแบงค์แดงนิดๆค่ะกัดลิงก์
ค่ะ รีฟิล พิกัด
bio หน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ